อะไรที่ทำให้คนธรรมดาลุกขึ้นมาทำสิ่งที่แตกต่างเพื่อก้าวไปข้างหน้าสู่เป้าหมายที่ชัดเจนพัฒนาไปสู่เป้าหมายที่เร็วขึ้น ทุ่มเทอย่างจริงจังถูกจุดทุกแรงคิดทุกแรงกายทุกแรงใจเพื่อเป้าหมายเดียวกัน